ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ขอตักเตือนตัวผมเอง และพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอให้เรานั้นจงเป็นผู้ที่ทำให้ตนเองนั้น มีความยำเกรงนั่นหมายถึงตักวาที่แท้จริงที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงหรือตักวาของเรานั้น ถือได้ว่าเป็นเสบียงหรือเป็นถ้าเป็นเป็นทรัพย์สินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของการอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับทำไมอัลลอฮ์จึงต้องทดสอบพวกเรา ทำไมอัลลอฮ์ตะอาลาต้องทดสอบพวกเรา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แค่คำว่าทดสอบเนี่ย ถ้าเราไปศึกษาแค่คำว่าทดสอบทางภาษาไทย เราก็พบว่าคำนี้มันให้ความหมายนัยยะของภาษาที่เราใช้กันในฐานะที่เราเป็นคนไทย คำว่าทดเนี่ยเมื่อเราไปศึกษาแล้ว มันหมายถึงคำว่าเพิ่มขึ้น อย่างเช่นทดน้ำเข้านาเป็นต้นนั่นคือวิทน้ำเข้านา และอีกคำหนึ่งที่ใช้คู่กันคำว่าทดแทน นั่นแสดงว่าสิ่งนี้มันจะมามาเปลี่ยนในสิ่งเดิมให้ดีกว่า ส่วนคำว่าสอบ แน่นอนเด็กๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมจนถึงเราทุกวันนี้ถ้าพูดถึงสอบมันคือการประเมิน เราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเด็กคนนี้เรียนเก่งไม่เก่งเรียนเข้าใจไม่เข้าใจก็ต้องมีการสอบ แน่นอนเมื่อเราเอาคำสองคำมารวมกันว่าทดสอบนั่นคืออัลลอฮ์กำลังจะเพิ่มให้กับเราโดยผ่านกระบวนการสอบ แต่จริงๆแล้ว คำว่าทดสอบที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก็อาจจะมีหลายความหมายหลายคำที่เรารู้จักบาลาบ้างมุซีบะห์บ้างฟิตนะห์บ้าง นะครับคำต่างๆเหล่านี้มันก็จะหลุดเข้ามาในในความรู้สึกของเรา บางทีอาจจะเข้าใจว่าเราถูกบาลาเราถูกมุซีบะห์เราถูกฟิตนะห์ แต่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เมื่อเรามามาฟังอายะนี้ซึ่งอยู่ในสุเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นคำพูดหรือเป็นพระดำรัสที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ยืนยัน คนที่เข้าใจภาษาอาหรับจะรู้เลยว่าสำนวนอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นั่นคือต้องเจอในสิ่งนี้อย่างแน่นอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะลานับลูวันนะกุม บิชัยอิน มินัลคอฟิ วัลญูอิ วะนักซิมมินัลอัมวาลวัลอันฟุส วัศซะมะราต วะบัชชิริศซอบิรีน อัลลอฮฺตะอาลาเน้นหน้าและเน้นหลังว่าวะลานับลูวันนะ แน่นอน เราจะต้องทดสอบพวกท่านทั้งหลาย เป็นการเน้นหน้าเน้นหลังว่ายังไงก็จะต้องถูกทดสอบ บิชัยอินด้วยกับสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นมินัลคอฟีบางทีโดนเรื่องความกลัว วัลยูอะบางทีโดนเรื่องความหิว วะนักซินมินัลอัมวานการสูญเสียทรัพย์สิน วัลอัมฟุสการสูญเสียชีวิตวัสซามารอตพืชผลไรนา และอัลลอฮ์ก็ปิดท้ายว่าวะบัชชิริสซอบิรีน จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาคนที่อดทนทั้งหลาย พี่น้องครับ คำว่าวะละนับลูวันนะหมายถึงละนัคตะบิรันนะวะนะฮนุอาละมุบิอุมูริกุมฮันตัศบิรูอะลาตออะอัมลา แน่นอนเราจะทดสอบพวกท่านและเราก็จะรู้ในกิจการงานของพวกท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายอดทนต่อการตออัตต่ออัลลอฮ์หรือไม่ พี่น้องครับ คุตบะห์วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ที่เคยถูกทดสอบมาแล้ว ก็รู้ว่าอ๋อที่ผ่านมาแล้วเราผ่านมาได้ สิบสี่ข้อต่อไปเนี่ยเป็นของพวกท่านทั้งหลาย แต่คนที่กำลังถูกทดสอบอยู่ในขณะนี้ก็รู้ว่าท่านต้องผ่านมันให้ได้นะแล้วท่านจะพบสิบสี่ประการต่อไปนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจคนที่ยังไม่เคยโดนเลย ก็จงเตรียมรับนะครับว่า ท่านจะไม่ยังสามารถเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตราบใดอัลลอฮ์ยังไม่ได้สอบสวนทดสอบพวกท่านว่าพวกท่านนั้นสมควรหรือยังพร้อมหรือยังสมบูรณ์หรือยังในการที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับประการแรกเลย คนที่ถูกทดสอบแล้วผ่านมันได้พี่น้องครับ เป็นการยืนยันว่าตะฮกีกุอัลอุบูดียะ ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน คนที่ผ่านการทดสอบได้เป็นการสอบผ่านว่าเขาคนนั้นผ่านด้วยกับการยอมรับว่าเขาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีอีหม่านอย่างแท้จริงนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในซูเราะตุลฮัจญ์ได้บอกว่าอย่างไรครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมินันนาซิมันยะอบุดุลลอฮ์อะลาฮารฟินฟะอินอะซาบะฮุค็อยอิตมะอันนะบิฮ์วะอินอะซาบะตุฟิตนะฮ์อินกะลบะอะลาวะจฮิคอซิรัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ซาลิกะฮุวัลคุสรานุลมุบีน และจะมีบางคนในบรรดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยแหละ ที่เขาอีหม่านศรัทธาต่ออัลเลาะห์บนขอบทาง ที่ยังไม่มีความมั่นคงว่าเขาจะยืนหยัดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ ยามใดสิ่งดีประสบกับเขาเขาก็มีความสุขจิตใจก็มีความสงบ แต่ยามใดเมื่อเราทดสอบเขาเขาผินหน้าของเขาสู่การเป็นกูฟรการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ขาดทุนทั้งดุนยาขาดทุนทั้งอาคิเราะห์ดังกล่าวมันคือการฮุวัลคุสรานุลมุบีนเป็นการขาดทุนที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ก็เหมือนกับเราพี่น้องครับเวลาเราถูกทดสอบเนี่ยเราสอบผ่านไหม ถ้าเราสอบไม่ผ่านเราก็เหมือนกับคนกลุ่มหนึ่งที่การที่เราศรัทธาเพียงแค่ฮารฟิน บนปลายลิ้นของเราบนคำพูดของเราบนบน บนลักษณะที่เราประกาศว่าเราถูกทดสอบเราอดทนแต่สุดท้ายในใจของเรามันจะยืนยันว่าเราผ่านเป็นตะกีกุอัลอุบูดียะห์หรือไม่ ประการที่สองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลอิบติลายะดาลุลิลมุอ์มินีนลิตตัมกีนฟิลอารฎ์ การที่อัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบบ่าวพระองค์เพื่อเป็นการเตรียม เตรียมร่างกายเตรียมหัวใจของผู้ศรัทธาเพื่อให้เขาทำกีนมีความมั่นคงที่จะยืนหยัดยืนอยู่บนโลกดุนยานี้อย่างมั่นคง มีคนเคยถามท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่า ระหว่างการอดทนการที่เราถูกภัยพิบัติหรือการที่เราทำกีนมั่นคงอยู่สิ่งที่เราเผชิญอยู่นั้นเนี่ยอะไรดีที่สุด ท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าอัตตัมกีนุ ดะรอญะตุลอัมบิยะ ใครที่ถูกทดสอบแล้วเขามั่นคงอยู่กับบททดสอบนั้นด้วยความอดทนด้วยกับการขอดุอาด้วยการอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาได้ทำกีนเขาได้มั่นคงเหมือนกับเหล่าบรรดาอัมบิยะที่เขาโดนสักเพียงใดก็ตามแต่เขายังทำกีนยืนยันอย่างมั่นคงในการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สามพี่น้องครับพี่น้องจะได้กัฟฟาเราะตุลลิซซุนูบความผิดบาปที่เราผ่านมาพี่น้องครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ไอ้การที่เราต้องกุ้มใจเนี่ย กังวลว่าพรุ่งนี้เรื่องมันจะเกิดยังไงไม่รู้เลยคืนนี้นอนไม่หลับแล้ว กินไม่ได้แล้วนอนไม่หลับแล้วเมื่อวานเรื่องที่ผ่านมาเสียใจเสียใจเศร้าใจทั้งเศร้าใจกุ้มใจนั่นแหละคือกัฟฟาเราะห์ มันคือการที่อัลลอฮฺตะอาลากำลังลบบาปเราที่เรามีอยู่บนดุนยาจนกระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามาซาละอัลบะลาบิลมุมินวัลมุมินะฟีนัฟซิวะวะลาดิวะมาลิฮัตตายัลกัลลอฮะมาอะลัยฮิคอตีอะ ไม่ว่าบาลาที่มันโดนกับผู้ชายผู้หญิงที่เขาศรัทธา ในตัวของเขาก็ตามลูกๆของเขาก็ตามทรัพย์สินก็ตามอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างในวันที่เขาพบอัลลอฮ์ในวันที่ไม่เหลือความผิดบาปอย่างใดเลยคือพบอัลลอฮ์ในสภาพที่เขาบริสุทธิ์ อดทนนะครับพี่น้องเวลานักเรียนเวลาเด็กๆนักเรียนหรือเวลาผู้หลักผู้ใหญ่พวกเราถูกทดสอบจงรู้ว่ากัฟฟาเราะห์ลิซซุนูบนี่คือกระบวนการหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลารักเราทดสอบเราเพื่อต้องการให้เราไปถึงอัลลอฮ์พบเจออัลลอฮ์ในสภาพที่บาปไม่เหลืออยู่เลย ประการที่สี่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายฮุซูลุลอัลอาญัรวะ ริฟอะตุอัดดะรญาตอัลลอฮฺตะอาลาต้องการจะให้เราได้รับรางวัล และที่สำคัญที่สุดอัลลอฮฺตะอาลาก็กำลังจะยกสถานะของเราให้สูงขึ้น ยกระดับอีหม่านของเราให้สูงขึ้นถ้าเหมือนกับนักรบที่ผ่านศึกสงครามที่มันหนักๆแน่นอนยศที่มันติดมันก็สมควรกับการที่ท่านต้องเอาชีวิตเอาทรัพย์สินไปเสี่ยงในหนทางในการปกป้องในการทำศึกสงครามเพื่อปกป้องประเทศชาติ แต่เราเช่นเดียวกันครับอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราให้เราอดทนให้เราต่อสู้ให้เราผ่านมันให้ได้อัลลอฮฺตะอาลากำลังจะยกดารญะของเราให้สูงขึ้นในความเป็นผู้ศรัทธาก้าวไปถึงคำว่าเป็นมุตตะกีนคนที่มีความยำเกรงอย่างแท้จริง ประการที่ห้าพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การทดสอบของอัลลอฮ์เป็นโอกาสหนึ่งลิตตัฟกีรฟิลอุญูบ วะอุญูบอันนัฟอัคตาอัลมารฮะละอัลมาดียะห์ บางทีการที่เราไม่ถูกทดสอบเลยเนี่ย อาจจะทำให้เราไม่สามารถจะคิดได้ว่าเอ๊ะเราผิดอะไรเราพลาดอะไรเราทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าอัลลอฮฺจึงทดสอบเราเตือนเราให้มาหันสำรวจตรวจสอบตัวเองว่าอะไรในตัวมีข้อบกพร่องบ้างหรือที่ผ่านมาในอดีตทำอะไรผิดไว้บ้างเป็นโอกาสที่เราจะได้มาสำรวจตรวจสอบตัวเราเอง ประการที่หกพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายบททดสอบคือดัรซุนมินดูรูสอัตเตาฮีดวัลอีมานวัตตะวักกุล การทดสอบของอัลลอฮ์คือบทเรียนที่ดีที่สุดแล้วในบรรดาบทเรียนทั้งหลายที่จะเพิ่มเตาฮีด การให้เอกภาพกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหรือไม่อันอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์และการมอบหมายในทุกเรื่องที่เราผ่านการทดสอบอัลลอฮ์ถ้าใครมีเตาฮีดมีอีมานมีตะวักกุลนั่นคือบทเรียนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ประการที่เจ็ดพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลอิบติลา มันสามารถทำให้เราขจัดความ เรียกว่าลำพองตนออกไปได้ บางทีเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนี่ดีที่สุดแล้วไม่มีใครดีกว่าเราอีกแล้วเรานี่ดีที่สุดเราแจ๋วที่สุด ทดสอบทันที เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นไหมครับเคยเกิดขึ้นกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ วันที่ทำสงครามฮูเนนนะพี่น้องครับหรือสงครามฮูไนเนี่ย เป็นสงครามที่มุสลิมไม่เคยมีจำนวนมากกว่านี้ หนึ่งหมื่นสองพัน คนเนี่ยเยอะที่สุดแล้ว ในบรรดากระบวนการสงครามบาดัดสามร้อย อูฮุด หนึ่งพัน อาฮซาบ สามพัน แต่วันนี้ฮูเนนเรามี หนึ่งหมื่นสองพัน ซอฮาบะห์บางคนรู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่แพ้แต่ทราบไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาลงวะฮีมาว่าอย่าคิดนะว่าจำนวนมากเนี่ยมันจะมีพลังเหนือกว่าจำนวนที่น้อยวันนั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอด อัลลอฮ์เตือนผ่านสงครามฮูเนนอย่าลำพองตนว่าเราดีกว่าแจ๋วกว่าทุกอย่างมาจากเราอัลลอฮ์ทดสอบทันทีให้เราคิดว่าทั้งหลายนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่แปดพี่น้องครับเป็นการอิซฮาร์ฮะกออิกอันนาสเป็นการเปิดเผยตัวตนอย่างแท้จริงของเราเลย ว่าเราเนี่ยมีความประเสริฐหรือไม่ในการที่เราบอกว่าเราอีมานเราศรัทธาเรายืนอยู่บนหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะไม่สามารถรู้ได้กับตัวเราเองหรอกครับพี่น้อง นอกจากเราถูกทดสอบ เหตุการณ์นี้เกิดกับใครครับ เหตุการณ์นี้เกิดกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บททดสอบวันนั้นไม่เล็กนะครับ วันที่อยู่ดีมีคนบอกว่ามีชายคนหนึ่งเดินทางจาก มัสยิดฮารอม ไปในคืนเดียวและเช้ากลับมาไปอักซอกลับมาภายเวลาคืนเดียวเนี่ยคนวันนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลย ไม่มีใครเชื่อไม่ผ่านกระบวนการทดสอบความรู้สึกว่าจะเป็นไปได้หรือไม่แต่ชายคนนี้ชื่อว่าอบูบักรอัสซิดดีกเขาบอกว่าถ้าคำพูดนี้ที่ท่านเล่าให้ฉันฟังมาจากคนที่ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันเชื่อและก็เชื่อมากกว่าเหตุการณ์อิสราและมิอรอจ นั้นบททดสอบเป็นการเปิดเผยตัวเราเองว่าเราจะรู้ออกเรามีพลังอีหม่านแค่ไหน เรามีพลังหรืออย่างไรที่เราบอกว่าเราละหมาดเราซิกรุลลอฮ์เรายืนกับอัลลอฮ์แต่วันหนึ่งเมื่อเราถูกทดสอบเราเป๋เราแกว่งเราคว่ำหรือเรายืนอยู่เหมือนกับที่การยืนของท่านอบูบักรอัสซิดดีก ประการที่เก้าพี่น้องครับ การทดสอบมันคือการอบรมเตรียมความพร้อมในการที่เราจะเป็นคนที่ยืนหยัดในการที่เราจะต่อสู้ชีวิตในวันข้างหน้าต่อไป ถามว่าใครล่ะอัลลอฮฺตะอาลาอบรมตั้งแต่เล็กๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพ่อเสียตั้งแต่อยู่ในท้อง ออกมาไม่กี่ปีแม่เสียชีวิตไปอยู่กับลุง ยังไงก็อยู่กับลุงไปอยู่กับเขายังไงก็ไม่ใช่พ่อตัวเองคืนขมแค่ไหนอยู่กับเขาต้องช่วยเขาทำงานเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะประกอบอาชีพชีวิตกว่าจะก้าวไปสู่การบรรลุสี่สิบปีเนี่ยนบีได้รับการอบรมจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบททดสอบทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งมวลแต่เมื่อถึงวันนั้นเมื่อสี่สิบปีการสั่งให้เป็นรอซูลนั่นคือบททดสอบที่หนักกว่าที่เป็นมาในอดีตทั้งหมด ผมก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่าคำพูดหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านไม่เคยทิ้งเลยและท่านก็ยังคงอยู่ในใจของท่านทุกครั้งที่ท่านได้บอกคำพูดหนึ่งให้พวกเราได้รู้กันไว้ว่าวันนี้คนชายชายคนนี้ชื่อว่ามุฮัมมัดอิบนีอับดุลลาห์คำพูดนี้อยู่ในใจของเขาอุมมะตีอุมมะตี กว่าเขาจะผ่านกระบวนการทดสอบมากมายวันหนึ่งให้ขอฉันจะไม่ขออัลลอฮ์ เหมือนอย่างที่บรรดาอัมบิยะเขาขอมาแล้วฉันจะเก็บคำขอของฉันเอาไว้ให้กับอุมมะตีอุมมะตี รักพวกเราสละชีวิตทุกอย่างกินไม่เคยอิ่มนอนไม่เคยหลับชีวิตตายไม่เหลืออะไรเงินเหลือไม่กี่ดิรฮัมใช้หนี้แทบจะไม่เหลือนั่นคือชีวิตของบุรุษท่านนี้ที่เป็นมหาบุรุษที่เราเป็นอุมมะห์ที่เราต้องบอกว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมะอีน พวกเขายืนหยัดต่อสู้มาให้กับเราทุกวันนี้เขาผ่านกระบวนการทดสอบมากมายอย่าลืมพี่น้องครับฝากกับวันนี้วันศุกร์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมะอีน ประการที่สิบพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บททดสอบ มันกำลังจะทำให้เราได้รู้ว่ายูมัยยิซบัยนัลอัศดิกาอัลฮะกีกียีนวัลอัศดิกาอัลมุสละ ยามใดถ้าถูกทดสอบพี่น้องจะได้พบเพื่อนแท้ จะได้รู้ว่าใครคือเพื่อนแท้เราเราจริงๆ เมื่อเราลำบากเราวิกฤตเราอยู่ในสิ่งที่มันเป็นไม่มีอะไรนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาแล้วแต่อัลลอฮฺจะส่งเพื่อนแท้มาอยู่ข้างเรา คอยนะซีฮัตเรามุสลิฮ์เรา นี่อัลลอฮฺทดสอบอดทนยืนหยัดไปด้วยกันมีอะไรเราช่วยกันแก้ผ่าวิกฤตให้ได้เราจะรู้เลยว่าใครคือเพื่อนที่ไม่จริงใจกับเราใครคือเพื่อนกินใครคือเพื่อนตายใครคือเพื่อนเพื่ออิสลามใครคือเพื่อนเพื่อผลประโยชน์เราจะพบด้วยกับวิกฤตโดยผ่านการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับประการที่สิบเอ็ดอันอิบติลายัซกุรุกะบิซุนูบิกะลิยะตุมินฮา บททดสอบมันจะทำให้เราได้รู้สำรวจความผิดเราและเราจะได้เตาบัตตัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ถูกทดสอบก็ยังคิดว่าที่ทำมาน่ะดีแล้วพอแล้วจบแล้วแต่เมื่อถูกทดสอบปั๊บจะได้คิดว่าอ๋อไอ้นั่นยังพลาดไอ้นั่นยังผิดอันนั้นไม่ถูกกลับมาแก้ไขและอัลลอฮุมยัรญอูนหวังว่าพวกเขาจะได้ย้อนกลับมาตรวจสอบและเตาบัตตัวประการที่สิบสองพี่น้องครับการถูกทดสอบมันคือยักชิฟละกะฮะกีกะอัดดุนยา การทดสอบของอัลลอฮ์เป็นการเปิดให้รู้เลยว่าดุนยาเนี่ยที่แท้จริงดุนยามันคืออะไร อะไรคือแก่นแท้อะไรคือเป้าหมายของชีวิตบนดุนยาและมันกำลังบอกว่าวะอันนะฮามะตะอุลกุรูรบททดสอบนี่บอกกับเราว่าดุนยามันหลอกลวงมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงวะอินนะดารุลอาคิเราะห์ละฮิยัลอะฮยวานลาวกานูยะละมูน เมื่อถูกทดสอบปั๊บทำให้เรารู้ว่าที่แท้จริงแล้วชีวิตเราต่อให้ถูกทดสอบยักเพียงใดวันนี้มืดพรุ่งนี้เช้าก็ต้องสว่าง ดวงอาทิตย์ลับไปพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นโดยพื้นฐานของธรรมชาติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางระบบอันไว้เช่นเดียวกันดุนยาทุกเดี๋ยวมันก็หมดแต่กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่ของจริงของจริงคือการมีชีวิตในโลกอาคิเราะห์ให้เราทุกคนจะต้องไขว่คว้าและไปให้ถึงให้ได้สิบสามพี่น้องครับการทดสอบจะทำให้เราได้รำลึกนึกถึงอะไรครับบิฟัฎลิลลาห์อะลัยกะบิศซิฮะวัลอาฟิยะห์ อยู่สบายๆร่างกายแข็งแรงมีความสุขไม่เคยคิดถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อถูกทดสอบอัลลอฮ์ ความแข็งแรงที่ผ่านมาเราไม่ได้ใช้อะไรเป็นประโยชน์เลย วันนี้แค่ปวดท้องเนี่ยได้ทิ้งยามะอะห์สุเราแล้วอัลลอฮ์ตอนดีๆไม่ไป ยามที่มีตังค์มากมายไม่เคยบริจาควันนี้ภัยบาลามาน้ำท่วมหมดเลยเหลือตังค์ไม่ถึงร้อยมีเงินเต็มในบ้านอัลลอฮ์เอาไปแล้วเสียดายไม่ได้บริจาค ความคิดอย่างนี้มีมากมายในสังคมของเราเพราะอัลลอฮ์ส่งมาให้รู้ว่าความสุขทางด้านร่างกายความสุขทางด้านดุนยา จะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายเป็นประการสำคัญที่สุด อัชชูกุอิลันญันนะห์ บททดสอบนี่แหละทำให้เรามีความนึกถึง นึกถึงสวรรค์มากขึ้น ถ้าดุนยามันทำให้เราเพลิดเพลินมันก็ทำให้เรานั้นยากที่จะนึกถึงการตอบแทนในสวรรค์ลันตะชากะอิลันญันนะห์อิลลาอิซาซักกัตมาราระอัดดุนยาเราไม่มีวันจะนึกถึงสวรรค์ของอัลลอฮ์นอกจากยามใดที่เราพบความขมขื่นในดุนยา นี่คือบทเรียนที่พี่น้องผู้ศรัทธาเตือนตัวผมและพี่น้องผู้ศรัทธาว่าใครถูกทดสอบแล้วสิบสี่ข้อท่านได้ไปแล้วถ้าท่านสอบผ่านแต่คนที่ถูกตอนนี้อยู่ต้องผ่านให้ได้เพื่อรับสิบสี่ข้อแต่ใครยังไม่ได้ก็เตรียมนะครับหรือยังไม่ถูกเตรียมนะครับ พี่น้องไม่สามารถหลุดพ้นการสอบสวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายขอฝากคำพูดที่บอกว่าจงอดทน ขอให้เรามีความอดทน อัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้ดีว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงทำให้เรายังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างอยู่ แต่จงรู้ไว้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้กำหนดอะไรบนดุนยานี้อย่างผิดพลาดและจงรู้อะไรว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่เคยลืมเราแต่อย่างใดสุดท้ายฝากอายะห์กุรอานครับวัสบิรลิฮุกมิร็อบบิกะฟะอินนะกะบิอายุนินาวะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกฮีนะกะตะกูมจงอดทนต่อการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงอัลลอฮฺทรงเฝ้ามองดูท่านอยู่ตลอด และจงสดุดีแซ่ซ้องด้วยกับการสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขณะที่ท่านนั้นลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงต่อสู้เผชิญกับอุปสรรคปัญหาจนกว่าเรานั้นจะได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม